สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันเสาร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ทั่วประเทศตอนบนต้องเตรียมตัวรับมือกับอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศตอนบนเรียบร้อยแล้วทำให้ทั่วประเทศจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมพัดค่อนข้างแรงส่งผลให้อุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ที่อากาศจะลดลงมากเป็นพิเศษคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อุณหภูมิจะลดลงถึง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะคะ นอกจากนี้ด้วยสภาพอากาศที่แห้งและมีลมแรง จึงขอเตือนให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ แต่ข่าวดีคือเรื่องฝุ่นละออง หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นยังอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ดีนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ภาคใต้ค่ะ ในช่วงนี้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา และที่สำคัญคือ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นมาก ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองโดยเด็ดขาด เพราะคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ก็ควรระมัดระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ ในภาพรวมวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นที่สุด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือก็ยังคงหนาวจัดบนยอดดอย โดยอุณหภูมิจะลงไปถึง สามถึงสิบสาม องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ เตรียมเสื้อกันหนาวมาใส่ให้พร้อมได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีครับ รู้สึกกันไหมครับว่าเอ่อช่วงนี้อยู่ๆอากาศก็เย็นลงแบบฉับพลันเลย
ใช่เลยค่ะ ตื่นเช้ามานี่คือต้องหาเสื้อคลุมกันเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับอากาศบ้านเรา โดยอ้างอิงข้อมูลตรงๆเลยนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้คือ พยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ครับผม ซึ่งคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมบางที่ถึงหนาวลงเร็วมาก แต่พอไปดูอีกที่กลับเจอฝนตก คลื่นลมแรงซะงั้น
นั่นสิคะ พลังงานก้อนเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมผลลัพธ์มันถึงต่างกันขนาดนั้น วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า ต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ตกลงมันมาจากไหนกันแน่ครับ
คือจากข้อมูลของกรมอุตุเนี่ยเขาชี้ไปที่ตัวการหลักแค่หนึ่งเดียวเลยค่ะ
หนึ่งเดียวเลยอะครับ
ค่ะ นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่ามวลอากาศเย็น
อ๋อ มวลอากาศเย็น
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเป็นระลอกใหม่ที่กำลังค่อนข้างแรงเลย มาจากประเทศจีน ตอนนี้ก็คือแผ่ลงมาปกคลุมไทยประเทศตอนบนเรียบร้อยแล้ว
มวลอากาศเย็นจากจีนฟังดูเหมือนเป็นเรื่องปกติของหน้าหนาวนะครับ แต่เอ่อคำว่ากำลังค่อนข้างแรง อันนี้น่าจะเป็น keyword สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คำนี้แหละที่เป็นตัวกำหนดสเกลของผลกระทบทั้งหมด
อืม
คือถ้าเรานึกภาพมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนๆ เป็นเหมือนลมเย็นๆที่พัดไม่เอื่อยๆ
ครับ
ไอ้กำลังค่อนข้างแรงนี่มันจะเหมือนพายุเลยค่ะ คือมันไม่ได้มาแค่ความเย็นอย่างเดียว
อ่า ในข้อมูลบอกว่ามีลมแรงกับอากาศแห้งพ่วงมาด้วย
ถูกต้องค่ะ มาเป็นแพ็กเกจสามอย่างเลย ความเย็น ลม และความแห้ง ซึ่งการผสมผสานของ สาม ตัวนี้แหละ ที่จะไปสร้างปรากฏการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ของไทย
โอเค น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูผลกระทบที่ชัดที่สุดก่อนเลย เรื่องอุณหภูมิที่ลดลง ซึ่งดูเหมือนว่าแต่ละภาคจะหนาวไม่เท่ากันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีอยู่ภาคหนึ่งที่เรียกว่ารับไปเต็มๆเลย
ภาคอีสานเรานี่เองใช่ไหมครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถูกต้องเลยค่ะ ในรายงานบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงมากที่สุดเลยคือประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
โหสองถึงสี่องศานี่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงแค่วันเดียว
เยอะมากค่ะ ทำให้ภาพรวมคืออากาศจะเย็นไปจนถึงหนาวเลย อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปแตะที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาได้เลย
ในขณะที่ภาคอื่นๆ อย่างภาคเหนือ ภาคกลาง หรือกรุงเทพก็เย็นลงเหมือนกันแต่จะน้อยกว่าหน่อย
ใช่ค่ะ จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา ซึ่งก็ก็รู้สึกได้นะคะ แต่ไม่กระชากเท่าทางอีสาน
แล้วก็มีอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ คือบนยอดดอยทางภาคเหนือ
อ่า ใช่เลย
คือตัวเลขนี่คนละเรื่องกับพื้นราบเลยนะครับ พื้นราบต่ำสุดอาจจะ สิบสามถึงสิบสี่ องศา แต่บนยอดดอยมีสิทธิ์ลงไปถึง สาม องศาเลย
หนาวจัดเลยค่ะ เรียกว่าเป็นอากาศหนาวจัดเลย
นี่มันระดับช่องฟรีซแล้วนะครับเนี่ย
คือความสูงมันเหมือนเป็นตัวขยายความหนาวเย็นเข้าไปอีกค่ะ พอมันเกิดภาวะแบบนี้ อุณหภูมิลดเร็ว อากาศแห้ง ลมแรง กรมอุตุเลยต้องออกคำเตือนสำคัญมาสองเรื่องเลย
เรื่องแรก แน่นอนต้องเป็นเรื่องสุขภาพแน่
ใช่ค่ะ ร่างกายปรับตัวไม่ทัน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุเด็กเล็กนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ๆ ครับ
ส่วนคำเตือนข้อที่สองเนี่ย หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงแต่สำคัญมากๆ คือเรื่องอัคคีภัยค่ะ
อัคคีภัย เออ อากาศเย็นๆ ทำไมถึงต้องระวังไฟไหม้ล่ะครับ
มันเกี่ยวกับอีกสองตัวที่มาคู่กันค่ะ คืออากาศแห้งกับลมแรง
อ๋อ อ
คือพอนึกภาพตามนะคะ อากาศที่แห้งเนี่ย มันจะดึงความชื้นออกจากทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้ง หญ้าแห้ง หรือแม้กระทั่งบ้านไม้ มันจะกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยค่ะ
แล้วลมแรงก็เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์
ใช่ค่ะ ลมแรงนี่คือตัวการหลักเลย มันทำหน้าที่เหมือนพัดลมยักษ์ที่เป่าให้ไฟลุกลามได้เร็วมาก แบบเร็วจนเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย
เข้าใจเลยครับ กลายเป็นว่าความเย็นสบายที่เราชอบกัน อาจจะมีอันตรายแฝงมาด้วย
ดังนั้นช่วงนี้การจุดไฟในที่โล่งแจ้งอะไรแบบนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นตอนนี้ภาพรวมภาคบนของประเทศก็คือ หนาว แห้งและเสี่ยงไฟ แต่ทีนี้พอเรามองลงไปที่ภาคใต้ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ
คนละม้วนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คือความน่าทึ่งของระบบอากาศเลย
ครับ
ในขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังทำให้ภาคเหนือแห้ง มันกลับไปเติมพลังให้ภาคใต้มีความรุนแรงมากขึ้น
ในรายงานเขาใช้คำว่าไปเสริมกำลังให้กับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยอยู่แล้ว กลไกมันเป็นยังไงครับทำไมอากาศเย็นถึงไปทำให้มรสุมแรงขึ้นได้
ถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะคะ คือตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันก็เหมือนลมที่พัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาอยู่แล้ว
ครับผม
ทีนี้พอมวลอากาศเย็นจากจีนที่มันทั้งหนักและหนาแน่นกว่า เคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร็ว มันก็เหมือนมีกำแพงลมขนาดใหญ่มาดันอยู่ข้างหลังมวลอากาศชื้นของมรสุมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เหมือนไปเร่งความเร็วมัน
ใช่ค่ะ ไปเร่งให้ลมมรสุมมันพัดแรงขึ้นไปอีก พลังงานก้อนเดียวกัน แต่พอเจอกับสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน คือทะเลที่มีความชื้นสูง ผลลัพธ์ก็เลยออกมาตรงกันข้ามเลย
จากอากาศแห้งทางเหนือก็เลยกลายเป็นฝนกับคลื่นลมทางใต้แทน
แล้วผลกระทบที่ภาคใต้ต้องเจอมีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ มีสองเรื่องหลักๆค่ะ เรื่องแรกคือฝน แต่ดูจากข้อมูลแล้วอาจจะไม่หนักมากนัก
ครับ
ภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออก จะมีฝนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ แต่ประเด็นที่สองนี่สิคะ เรื่องใหญ่เลย คือคลื่นลมในทะเล
ในรายงานระบุตัวเลขค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สงขลาลงไป คลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร
ซึ่ง สอง เมตรนี่สำหรับเรือประมงขนาดเล็กหรือเรือชายฝั่ง ถือว่าอันตรายมากนะคะ
มันสูงขนาดไหนครับ สอง เมตรเนี่ย
สูงกว่าหลังคาบ้านชั้นเดียวนะคะ โอกาสที่เรือจะพลิกคว่ำมีสูงมาก แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ในรายงานมีหมายเหตุโตๆไว้ด้วยว่า
ครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร
โอ้โห แปลว่ามันคาดเดาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ คือถ้าเห็นเมฆฝนมาแต่ไกลนี่ คือต้องรีบนำเรือกลับเข้าฝั่งสถานเดียวเลย
กรมอุตุเลยต้องเน้นย้ำคำเตือนไปที่ชาวเรือเป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งชาวเรือที่ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังสูงสุด และอีกกลุ่มคือประชาชนที่อยู่ริมชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ต้องระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ
นี่เราเห็นภาพชัดเลยครับว่าข้อมูลพวกนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขจริง ๆ ทีนี้ มีอีกประเด็นที่ผมว่าคนเมืองโดยเฉพาะคนกรุงเทพน่าจะอยากรู้มาก คือเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปกติพออากาศเย็นลงอากาศนิ่งๆ ฝุ่นมาทันทีเลย รอบนี้จะเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
รอบนี้ถือเป็นข่าวดีมากเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ในรายงานระบุชัดเจนเลยว่า การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดี
โอ้โห อยู่ในเกณฑ์ดีเลย ทำไมล่ะครับ ทั้งที่อากาศก็เย็นลง
ก็เพราะพระเอกของงานนี้คะ ลมแรงที่เราคุยกันมาตลอดนี้แหละค่ะ
อ๋อ เพราะลมมันช่วยพัดไป
ใช่แล้วค่ะ ปกติที่ฝุ่นมันสะสมเยอะเพราะอากาศนิ่ง ลมสงบ ฝุ่นมันก็เลยถูกขังไว้ แต่พอมีลมแรงๆจากมวลอากาศเย็นเข้ามา มันก็ทำหน้าที่เหมือนเราเปิดพัดลมอุตสาหกรรมเบอร์ใหญ่สุดเลยค่ะ
เป่ากระเจิงเลย
เป่าระบายฝุ่นและมลพิษที่สะสมอยู่ออกไปจากพื้นที่จนหมดเลย เป็นผลพลอยได้ที่ดีมากๆค่ะ
สุดยอดเลยครับ งั้นถ้าจะสรุปสถานการณ์ให้เฉพาะคนกรุงเทพและปริมณฑลเลย เรากำลังจะได้เจอกับอะไรบ้างครับช่วงนี้
สำหรับกรุงเทพนะคะ เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆในตอนเช้า แล้วก็มีลมพัดสบายๆตลอดวัน อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่ำสุดจะอยู่แถวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่แบบกำลังดีเลย
เย็นสบายเลยนะครับ ไม่ถึงกับหนาวจัด
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ได้ท้องฟ้าที่ใสโปร่ง อากาศดีหายใจได้เต็มปอดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าคนกรุงเทพนี่อยู่ในจุดที่ลงตัวที่สุดเลย คือได้ข้อดีของอากาศเย็นอากาศดี แต่ไม่ต้องไปเจอความหนาวจัดแบบภาคเหนือ หรือคลื่นลมแรงแบบภาคใต้
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่น่าจะถูกใจคนเมืองเป็นพิเศษเลย
พอเราไล่เลียงข้อมูลมาทั้งหมดนี้มันมันน่าทึ่งมากจริงๆนะครับ ที่ได้เห็นว่ามวลอากาศเย็นแค่ก้อนเดียวจากจีนเนี่ยสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ต่างกันสุดขั้วได้ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยอดดอยที่หนาวจัดทางเหนือ อากาศแห้งจนต้องระวังไฟป่าทางอีสาน
ไปจนถึงคลื่นลมแรงที่กระทบวิถีชีวิตชาวประมงทางภาคใต้ เป็นความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนและส่งพลังมากจริง
มันทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าประเทศไทยเราถึงจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์สูงมาก ซึ่งสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเนี่ยแหละที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ผลลัพธ์จากตัวการเดียวกันออกมาต่างกันได้ขนาดนี้
ๆ อืม
แล้วมันก็ยังทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะคะ
คำถามที่ว่าคืออะไรครับ
คือวันนี้เราวิเคราะห์ผลกระทบจากมวลอากาศเย็น ซึ่งมันเป็นปัจจัยตามฤดูกาลที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ในภาพที่ใหญ่กว่านั้น โลกเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับโลกอยู่
หมายถึงพวกปรากฏการณ์เอลนิโญลานิญาอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ซึ่งในเว็บของกรมอุตุเองก็มีการติดตามข้อมูลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด คำถามก็คือว่าปรากฏการณ์ระดับโลกพวกนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่เราคุ้นเคยนี้ไปยังไงในอนาคต
หมายความว่า เอลนิโญอาจจะทำให้หน้าหนาวเราอุ่นขึ้น หรืออาจจะทำให้มวลอากาศเย็นแบบนี้มารุนแรงขึ้นอย่างนั้นแหละครับ
แต่ปวนมากขึ้น
สุดขั้ว
คือเวลาไม่หนาวก็อาจจะร้อนไปเลย แต่พอถึงเวลาหนาวก็อาจจะมาแบบรุนแรงและฉับพลัน เกินกว่าที่เราจะรับมือไหว นี่คือความไม่แน่นอนที่เราต้องจับตาดูและเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวต่อไปค่ะ